สวัสดีครับสำหรับคนที่ชอบ อัญมณีนะครับ วันนี้ก็เสนอครับเพชรดิบนะครับ มีด้วยกันก็ประมาณ เกือบ10นะครับ 8-9 ก้อนอยู่นะครับ แต่เป็นก้อนเล็กๆนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูขยายให้ดูกัน เป็นยังไงครับ ดูทีละเม็ดนะครับดูเม็ดนี้นะครับ เปลือกนอกอาจจะขุ่นๆหน่อยนะครับ แต่ข้างใน ใสแน่นอนนะครับ ใสสวยแน่นอนนะครับ ใสสวยแน่นอน มีก้อนไหนนะครับ ก้อนนี้นะครับสวย น้ำดีครับก้อนนี้ สวยๆ อีกก้อนก็สวยครับ ก้อนนี้ก็สวย ข้างนอกอาจจะขุ่นๆหน่อยนะครับ ข้างนอกอาจจะขุ่นๆหน่อย แต่ข้างในนี่ใสแน่นอนนะครับ นี่สวยนะครับน้ำดีนะครับ สวย ดูนะครับ ก้อนไหนที่ออกนี่ก้อนนี้เลย จะออกเหลืองๆหน่อยครับก้อนนี้ ข้างในใสแวววาวนะครับข้างนอกอาจจะขุ่นนะครับแต่ข้างในนี่ใสแจ๋วเลยครับ นี่ ก้อนนี้น้ำ สวยนะครับ ทีละก้อนเลย สวย สวยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เพชรดิบนะครับ เพชรดิบ ของ ดิบจริงๆนะครับ เพชรดิบ นี่ผมเก็บสะสมมา หลายปีแล้วครับ ไม่ได้หาจริงๆจังนะครับ บังเอิญ เจอก็เก็บนะครับ ไม่เจอก็ไม่ได้สนใจเก็บนะครับทีแรกก็ไม่นึกว่ามันจะเป็น เพชรดิบนะครับไปดูที่เขาให้ความรู้มานะครับมันก็คือเพชรดิบนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะความแข็งจะขนาดไหนนะครับ จะเป็นเกรดไหนนี่ยังไม่ได้ ทดสอบนะครับ นี่คือ เพชร ดิบครับสวัสดีครับ